ตั้งแต่
อยู่กับครูเก๋และน้องนิชา
เป็น
สวัสดีทั้งสองท่าน
มิส
สวัสดีค่ะครูเก๋ฮะแสดงความยินดีกับงานแถลงข่าวแล้วก็เป็นการตั้ง
เป็นเขาเรียกว่าโมเดล มิสไทยแลนด์ท็อปโมเดลคนแรกของประเทศไทยนะครับขอเสียงปรบมือด้วย
มิสแกรนด์ยูนิเวิร์สของลำพูนให้น้องนิชานิดหนึ่ง
สวยยังสวยอยู่
ค่ะ ก็
ตอนนั้นอายุ
เราเจอกันบ่อยๆ ครูเก๋นะคะ มาจากพราวโยคะพิลาทิสที่จังหวัดนครปฐมนะคะ
21 21 22 Thailand Top Model
ก็แสดงความยินดีกับนิชาด้วยนะ
ผมรู้จักเธอตั้งแต่อายุ 21 22 จนปัจจุบัน และเธอเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายมากนะครับลูกสาวแต่งูงานลูกสาวรับปริญญามากี้ยังไม่ได้เป็นดาราเลยนะตอนนั้นนะแล้วก็เธอก็พี่เป็นคนอวดโอ้
ค่ะ ที่ได้นะคะมิสลำพ น ก็ ครูเก๋ได้ดูแลนิชาเรื่องการ ดูแล
แล้วก็ค่อยๆลูกสาวเริ่มสอนลูกสาวให้เรียนหนังสือ
สัดส่วนนะคะแล้วก็ได้ดูแลสุขภาพจริงๆ แล้วก็มีการคุยกันหลายเรื่องเนาะ
เอาจริงๆเน่งเป็นคนอย่างนี้อันนี้อวดไหมเนี่ยไม่อวดนะ
เรื่องโภชนาการแล้วก็เรื่องการดูแลหุ่นนะคะ
จน มีอยู่วันหนึ่งโทรมาบอกพี่แมนหนูจะแต่งงาน
ว่าจะต้องทำยังไงบ้าง ก็ครูเก๋จะสอนพิลาทิสของนิชานะคะนิชาก็มา train กับครู
ใหม่ แล้วก็แต่งงานแล้วก็พี่แมนก็ไปเป็นพิธีกรให้ในวันแต่งงาน
อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะคะ
อ่ะพร้อมไหมครับเพลง
ได้เลยอ้าวอวยพรให้ไปคว้ามงใหญ่ก่อน
ถ้าพร้อมถ้าเพลงพร้อมนะครับเปิดมาเลย
ครูมั่นใจในตัวนิชามากเลยค่ะ ว่านิชานะคะสามารถนะคะจะคว้ามง
ให้แม่ ร้อง เดี๋ยวนะฮะต้องถามเพลงพร้อมไหมจ๊ะลูก
นะคะมิส MUT Thailand ใช่ไหมคะแล้วก็สามารถนะคะเป็นตัวแทนของประเทศไทย
เดี๋ยวนะฮะน้องเหน่งครับน้องเหน่งต้องยืนต้องรอยืนถ่ายรูปอ่ะ
แล้วก็จะไปคว้ามงนะคะ ระดับโลกได้แน่นอน ค่ะ
ได้เลย
ยืนตรงกลางนิดนึงฮะ
น้องนิชานิดนึงขอบคุณ
เลยไป
สวัสดี
ตรงนี้ก่อน
อีกนิดนึงครับ
ก็ขอขอบคุณ
มันจะได้เป็น balance โอเค
ทุกท่านมากๆนะคะที่มางานแถลงข่าวมอบมงกุฎของนิชานะคะแล้วก็
มาเลย เราชุดสวยไหมครับ
ต้องขอขอบคุณครูเก๋มากๆเลยนะคะที่
สามชุด ชุดสามชุดนี้มาจาก
ช่วยปั้นหุ่นให้นิชา
ไหนไหนไหนดีไซเนอร์เย
ได้มาเป็นแบบนี้นะคะ <laughs> ก็ข้อขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ฝากติดตามนิชาด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้นิชาด้วยค่ะนิชาทำเต็มที่ค่ะ
ดนตรีดังขึ้นมาเลยดนตรีดังๆกว่านี้เลย
ได้เลยขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับสาวงามทั้งสามด้วย
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เราจะเริ่มต้นจากคุณ